วันนี้อากาศดีมาก จะแกงเห็ดจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ด นี่ หน่อไม้ ใส่เห็ดที่ไปเก็บกับน้องกุ้งวันนั้นแหละ ต้มไว้แล้วสองมื้อแล้ว ต้มไว้ในบ้านได้มีเวลาแกง แล้วก็ สิ่งที่เราจะทำวันนี้ก็คือ กล้วยหอมจากเค้กเรียกว่ามัฟฟินกล้วยหอม เวลาแม่มาทำก็จะชอบซื้ออย่างเงี้ยถูกๆพี่น้องเพราะว่ามันงอม งอมแบบได้ที่สำหรับที่เราจะทำเค้กกล้วยหอมแล้วแถมถูกด้วยนะ ยี่สิบโคนหนึ่งแต่ว่าหมากหนึ่งเอาไปให้ เอาไปให้สัตว์เลี้ยงมัสวินแล้วก็แฮมสเตอร์เลยนะจ๊ะ ได้เยอะมากเนี่ย ไม่เคยซื้อแพงเลยเวลาทำเค้กกล้วยหอมซื้อแต่แบบนี้เลยจ้ะคนกินก็ได้ สัตว์เลี้ยงกินก็ดี อืมดูสิอากาศดีมาก ตนายพี่น้องอากาศสลึมสลัวแหมเมื่อกี้เนี่ยแดดออกทีนี้ครึ้ม ว่าจะเอาเห็ดที่ไปหากับน้องกุ้งนะไปตากระเบียง แต่ก็กลัวฝุ่นมันรินโปรยปลายทำยังไงดีเลยทีเนี้ย อืมแล้ว แกงหน่อไม้วันนี้หม้อใหญ่เต็มหม้อได้ใส่น้ำย่านางสองป่องจ้ะป่องเดียวไม่พอ อ่าหน่อไม้นี่เกือบโลจากเก้าขีดครึ่งวะ เนี่ยจะทำเค้กกล้วยหอมต่อ อันนี้ ไปแล้วจ้ะแต่ว่าไม่เคยบีบน้ำมะนาวใส่หรอกเขาบอกว่าบีบน้ำมะนาวใส่จะได้ไม่ดำเพราะว่าแม่เอม่าเคยบีบแล้วก็ดำเหมือนเดิมเสียเวลาแล้วก็เปลืองมะนาวด้วยอาจจะเป็นเพราะว่าแม่เอม่าใส่ไม่เยอะเนาะมันก็เลยยังดำคือเก่าจ้ะจะทำหนึ่งถาดสองถาดสามถาด วันนี้แล้วก็ อันนี้ถาดที่สี่จ้ะเนี่ยถาดที่สี่ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ได้เวลาใส่ข้าวเบื่อแล้วจ้ะปรุงเสร็จแล้วเด้อแม่เอม่าปรุงแล้วแล้ว ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อก็ ตำตำ แล้วก็เอาน้ำฮ้อนละลายเลยจ้ะ แล้วก็พอใส่ข้าวเบื่อก็ต้อง ฟ้าวคนนะจ๊ะ เดี๋ยวมันติดหม้อบ้านแม่เอม่าเลยเดี๋ยวมันดันหม้อ พอข้าวเบื่อสุกก็จะชิมอีกรอบนึงชิมเสร็จได้รสชาติแล้วก็จะใส่ใบอีตู ใบอีตูนี่เข้าช่องฟรีซเลยจ้ะแล้วก็ใส่ใบชะอม นี่โอ้ จะแซ่บพอจ้ะพี่น้องแค่นี้ก็หอมแล้วนะจ้ะแต่แค่ยังไม่ได้กินหอมกลิ่นหอมใบคุณตู่แล้วก็ใบ ผักขาน่ะเฉยๆชิมรสพอดีเลยเลยจ้ะ พอดีนึกขึ้นได้ว่ามีหนวดปลาหมึก หนวดปลาหมึกที่เหลือจากเมืองไทยห้าปีที่แล้วเพราะอะไรที่แรกนึกว่าของตัวเองหมดแล้วพอดีมันคุณสาเพิ่นไปลงรถ เขาก็ไปทุกวันเลยลงรถเนาะ มันเลยมาถือมาเก็บมาสั้น ฉันเห็นอันนี้สั้นเป็นอาหารเธอบอฉันพ่อแม่มาจำได้ว่าเอาไปห้อยที่โรงรถเนาะสองสามถุงแล้วถุงนี้ยังไม่ได้กินนะแม่ลืมไปเลยโอ้ยโชคดีมากๆโชคดีเพราะอะไรกลับเมืองไทยปีนี้ไม่ได้ปลาหมึกไม่ได้ปลาขี้โกะปลาช่อนตัดหัวมาแม้แต่ตัวหนึ่งแหมพอดีคุณสาไปพ่อพอดีเลยจ้ะพี่น้องอืม ก็เลยโชคดีอันนี้หมู ใส่หมูหน่อยนึงไม่มีกระดูกมีเนื้อหมูอยู่น้อยนึงใส่ให้มันนัวจ้ะ เสร็จแล้วก็จะใส่ชะอมอะไรก็เสร็จเรียบร้อยได้ปะเนี่ยเดี๋ยวทำเค้กกล้วยหอมต่อ เมื่อกี้ยังอยู่ห้องครัวจะทำเค้กเออ แกงหน่อไม้แล้วก็จะทำเค้กกล้วยหอมเนาะจ้ามัฟมัฟฟิน ตอนนี้มาถึงป่าเห็ดแล้วจ้าเค้กกล้วยหอมยังไม่เสร็จเลย พาสาวกรุงเทพ มาเข้าป่าหาเห็ดจ้ะ อัน อืม เอากล้องมาพี่น้องเอ้ยเอากล้องโกโปรมา เอามาแล้วแต่ลืมไว้ตรง ประตูอะไรเขาเรียกประตูหรือหน้าต่างประตูรถเนาะ บ่มีแม่ก็เลยใส่กล้องมือถือถ่ายแบบนี้โอ้ย เอ็มมามาข้ามมาลูกมา สาวกรุงเทพเพิ่งกินเห็ดครั้งแรกพูดอยู่ทางพุ่น <laughs> ได้เห็ดมันปูพี่น้องมันปูเหลือง บ้านเราก็มีเรื่องเมืองไทยเห็ดมันปูเหลือง งามงาม อันนี้เริ่มแก่แล้วนี่ แต่ก็เอาคือเก่า เก็บวางไว้ตรงนี้ก่อน น้องกุ้งตามมาทีหลังด้วยจ้ะน้องกุ้งกับสเตนกับผัวเขา ทีนี้แม่เอม่าก็เลยฝากให้ไปเอากล้อง ไปเอากล้องยีรถแม่เอม่ามาให้นำ ทีนี้เข้ามาแล้วเมื่อกี้นี่เรียกพี่เข็มพี่เข็มอยู่บอกให้เอม่าไปเอากล้อง เอม่าว่าเขาบอกไปมันไก่วะจ้ะ ใช่ไหมเอม่า คุณแม่บอกไปเอากล้องกับนากุ้งกล้องกระโปรงมาให้แม่ไปไม่ไปมันไกลวะสัน คอยบยางไปมันไกลบอกว่าถ้าหนูไปเอากล้องโกโปรมาให้แม่น่ะแม่จะให้ไอศครีมสอง สองแท่งหรือว่าสองถ้วยเลยไม่ไปวะสันมันไกลวะสัน <laughs> ลูกก็ได้เอ้ยก็เลยต้องใช้ กล้องที่โทรศัพท์ถ่ายเหมือนเดิมจ้ะ อืม น่ะ สะออนสะออน งามบ่ ลามมาถึงตรงพี่ โอ้โห โอ้ยเอาโกโปรมาให้แม่เหรอ โอ้ยจะได้กินไอศครีมนะเนี่ย
สองอันเหรอ
สองอันพุ่นน่ะ
อยาก
เอ้ย เต็มละพี่น้องเบิ้ง หาเฮ็ดเต็มตะกร้าแล้วเอ็มม่าจะไปเอาโกโปรมาให้
แม่ดู
แล้วจะหาใส่อะไรทีนี้มันเต็มแล้วโอ้ย
ให้พี่น้องดูหน่อย
ฝนตกลิ้น ให้พี่น้องเบิ้งให้พี่น้องเบิ้งอ่ะ มันคืออหย่างล่ะ หึ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะดูนะดูนะเดี๋ยวดูนะดูนะเดี๋ยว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 
หุ่นเสียงนะกุ้งหุ่น ไปกลับแล้ว
ให้เดี๋ยวก่อนดูดูดู
เอาเอา ปวดแขนเนาะ
ดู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 
นั่งลงได้ไหมล่ะแม่เงยแขนมันสูง
โอเค
อ๋อ <laughs> ว้ายคือตาผีหลอกแต่วันนี้ ว้ายตายานจังเลย โอ้โห สวยมากๆเลยจ้ะเบิ่งดูพี่น้อง แต่ว่าน้องวันนี้น้องกุ้งเขาไม่เอาเขาเอาแต่เห็ดมันปูเหลืองจ้ะ
บอกเขาอยู่ได้หลายดอก
ไม่หมายถึงเนี่ยเห็ดทรัคคันไทยแลนด์เนี่ย แกไม่เอาเหรอ
ไหน
เนี่ย มันก็เยอะเนี่ย
ก็เอาอยู่
มาเก็บช่วย
เลือกอันที่สวยๆ
เก็บช่วยเอาไหม <laughs> ไอ้กุ้งมันบอกให้เก็บซอยมันว่าแม่ไอ้มาเก็บบ่งาม
อาทิตย์เฮียน
โอ้ยอันนั้นมันแก่แล้วลูกมันไม่ใช่แพทริกว่า มันแก่แล้ว
ก็หาให้สีเหลืองๆบอกก็สีเหลืองๆ
เออมันเสียสีแดงเลยมึง
นะโอ้ยอันนั้นมันเน่าแล้วลูกละ มันเน่าแล้วครับ โอ้ย
น้องกุ้งก็จะเอาแต่ ดอกโตๆงามๆใหญ่ๆจ้ะแล้วเขาก็จะฉีกออกน้องเอมม่า ไข่นี่อยากกินไอศครีมนะมั้งเนี่ย
กินสองอัน
โอ้จะเป็น
ว่าก็จะกินลายแท้
เออ เหมือนหนูเลยเนาะ
ยิ้มหน่อย
ทราบเหมือนหนูเลยเนาะเบบีซุปอะ
ยิ้มเนี่ย
เอา เอามาเอาติกุ๊กกุ๊กกับกัน ตกลง พรุ่งนี้เจ้าจะกินบ้านเจ้าใช่ไหม
เออทำไมอยากให้ไป
บ้านน้ำหวานครั้งแรกน้ำหวานนั้นวันนั้นน้ำหวานคุยกับที่บ้านหนูถึงถามที่เมื่อเช้าไงบ้านน้ำหวานตกลงน้ำหวานบอกว่าวันศุกร์ตอนเย็นไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่น้ำหวานก็บอกว่าดูก่อนอาจจะเป็นศุกร์หรือเสาร์
แต่เสาร์น่ะหนูถ้าหนูไม่นัดกับไอรินหนูก็นี่อยู่แต่ทีนี้วันเสาร์ก็ไม่ได้ลูกหนูสองคนไปบ้านไปวันเกิดนะ
อ๋อวันเกิดทั้งสอง
เออแพทริกก็วันเกิดเพื่อนแต่ที่บ้านแหกพาสตานั่นแหละบ่าย
เอม่าไปวันเกิดเพื่อนวันศุกร์เอม่านะ
บ่ายโมงกว่านี่อยู่
อ๋อเอม่านะสองคนเลยวันศุกร์อ่ะ
นี่ก่อนนั่นนี่กำ
เออน่าเห็นไหมเอากำอีกแล้วน่ะมันงามอ่ะ
งามงาม
อะไรวะอันเนี้ย
ถ้าเก็บถ้าเก็บที่เหมือนอย่างหนูเก็บให้พี่เข็มวันนั้นอ่ะเออหนูเก็บใบอยู่เพราะหนูไม่ได้ตีแต่ซ้ำสำหรับของหนูหนูตีเนาะ
อืม เหยียบแล้ว อืม
ตรงนี้มันกระโดดเสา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 นี่แหละ
มันบตีหัวมันแล้วเสียเวลาเอาไว้ให้ผัวตีนู่นอันเนี้ย ไม่มี แกแกต้มไหมเห็นมันปูเหลืองด้วยแกไปกินสดๆที่แกได้นี่ไหม เนี่ยเห็ด
อันนี้อันนี้เนี่ยรอบนี้ที่หนูได้เนี่ยหนูจะไปผัดน้ำมันหอยคืนนี้
เออเออ อืมให้ผัวกินด้วยเหรอ
มันจะเป็นนี่อยู่
ผัวกินไหม
หัวไม่กิน
เออผัวพี่ก็
ถ้าเมียทำให้กินก็กินแต่เมียไม่มีเวลาทำให้กินเนาะ
อืมแต่ผัวพี่ไม่กินได้เห็ดเขาไม่กิน
ไม่รู้สเตนหนูก็ยังไม่เคยลองให้กินนะ
ผัวแกก็
จะลองสิ
อ่าไปผัดแล้วก็กินกับสเต็กเนี่ยกุ้งสเต็กเนื้อ
กินเออกินผัดใส่สเต็กเนื้อแล้วก็ใส่
สเต็กเนื้อน่ะอร่อย
ใส่อันนั้นให้เขาอย่างเงี้ย อ่ะก็อาจจะกินอยู่ยังไม่เคยลองจ้ะ
อืม เบิกลงใหม่ดู
Vi går på banen og vi ikke i vår, det kjenner det.
เออลงไหม เออเออรออยู่
แล้วเก๋เก๋เก๋กลับรถกุ้งเลยเหรอ
เออก็ไปเอาของที่รถพี่
Jeg må se det i hvite vår. Jeg kjenner i
ไป ไปเราเดินก่อนถ้าเรารอไม่เสร็จง่ายเดินไปก่อน มาไปสู่ เออเดี๋ยวรอกุ้งเดี๋ยวรอช้าๆใจเย็นๆ
Du kan bade i.
ดูเต็มตะกร้าแล้วค่อยเอาโกโปรไปให้พี่ไอเอมม่านะ บอกมาเอาแรกๆบอกว่าไม่มาให้ไอศครีมสองอันก็ไม่เอา ไปไปมามากลับมาจนเต็มถุงแล้ว
นี่ตะกร้านี้ว่าง
ทางไหนขวาใช่ไหม
จำไม่ได้เลยเก๋รอพี่
เรา เราต้องไปขวานะเออเพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันจะลงไปโน่นป่าไปเรื่อยๆ เออพี่น้องให้เจ้าเบิงอันนี้สาว สาวกรุงเทพสาวกทมเข้าป่าสามสามชั่วโมงจากก็จะประมาณนี้ <laughs> พ่อแม่เอ็มม่าบอกว่าหาพอแบบพอได้ว่าโอ้มาต่างประเทศได้หาเห็ดแล้วก็พอเลยเก๋หลังจากนั้นเก๋ก็ถ่ายรูปเอาสนอกอืม สาวกรุงเทพเข้าป่าเห็ดครั้งแรกก็มาเข้าป่าต่างประเทศเลยด้วยจ้าใช่ไหมเก๋
หาที่ไทยเนี่ย
หาหาที่ไทยด้วยเหรอ
ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมน่ะไม่เคยหาที่ไทยแล้วก็เข้าป่าเห็ดไม่เคยเข้าเข้าครั้งแรกก็เป็นป่าต่างประเทศเลยจ้ะอืม เอาออกก็ยังเมื่อกี้ พาน้องไปร้องไห้ <laughs> โอ้โหขึ้นไปทำอะไรนี่ หมาน้อยนี่อามาน้อยน้อยแล้วมันขึ้นไปทำอะไรอยากกลับบ้านแล้วเหรอรอน้องกุ้งก่อนรอน้องกุ้งก่อน
ไอศกรีม
เอาสิ เอาอยู่ใส่ไอศครีมมีเงินอยู่วะ มีมีตังค์ไหม
ไม่มี
ไม่มี
แม่มี
แม่มีว้ายแม่ลืมเอามากระเป๋าเงินอยู่เงินพุ่น
อืม
พี่พี่เขตบอกว่าหนึ่งชั่วโมงแต่เราเราใช้เวลาสามชั่วโมงแต่ถ้าพี่เขตบอกสองชั่วโมงเดี๋ยวจะคูณสอง
<laughs> จ้า double จ้า
เจ้ามันต้องปวดรอแค่หนึ่งชั่วโมงไม่ฉะนั้นหนึ่งชั่วโมงมันเป็นไปไม่ได้หรอก
น่ามันเป็นไปไม่ได้มันพูดเองนะ
ตาเจงมาเนี่ย ล่างลงห้าก่อน บ้านเราเนาะ
มาอย่าเพิ่งไปรอแม่ด้วย เผื่อรถลุงสเตนมา
เมีย ตอนที่ไม่หลอกเมียน้องมันมันมันจะชอบอะไรเป็น
อันนี้เป็นที่เขา แข่งม้าด้วยจ้ะแข่งม้าออกกำลังกายม้าฝึกม้าแล้วก็มีมาหัดขี่ม้าด้วยแต่แม่เอม่าไม่เคยให้เอม่าขี่เนาะมันแพงโน่นอยู่โน่นสิบกว่าตัววิวสวยมากเลยพี่น้องมาถึงรถแล้วต่างคนก็ต่างจะกลับได้ทีนี้นะฝนก็เริ่มโปรยปลายพอดีพี่น้องเอ้ยฝนลิ้นพอดีเลย ไปแล้ว มาถึงบ้านแล้วก็มาทำ มัฟฟินกล้วยหอมต่อเลยจ้ะ ว่าตอนก่อนไปแค่ ปั่นอันนี้เฉยๆเนาะ บี้ บี้อย่างก็ฮะบี้บักกล้วยซื่อๆตอนนี้จะปั่นแป้งเข้ากันจ้ะ ไปจะทุ่มหนึ่งแล้ว นี่นะจ๊ะ มาลุ้นว่าน่าจะยุบไหม อุ้ย อุ้ยจะตกเลย จิ้ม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 ก่อน สุกเรียบร้อยแล้ว นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จ้ะ อันนี้ก็ ไม่อยากอบรอบรอบอีกรอบหนึ่งเนาะจ้ะก็เลยใส่ถ้วยใหญ่ ถ้วยอันเนี้ย ถ้วยตะไลบ่ฮะแม่นบอกว่าบ่แม่นเนาะเสร็จแล้วจ้าอันนี้ก็จะไปแบ่งปันเพื่อนฝูงพี่น้องเพื่อนฝูง แต่ว่าญาติฝรั่งไม่ให้หรอกก็กลัวเขาไม่ชอบนะเพราะว่าเวลามาวันเกิดอะไรแม่มากก็ทำก็เห็นเขากินคนละอันคนละชิ้นสองชิ้นกับพ่อนะคิดว่าเขาบ่ชอบจ้ะพี่เจ้าเบิงดูแม่เอมากลับมากลับมาหกโมงกว่าแล้วก็เริ่มเริ่มอบเนาะขนาดผสมแป้งอะไรก่อนไปหาเห็ดแล้วกลับมาก็ หกโมงกว่าก็เริ่มเริ่มอบอบมัฟฟินนี่ทุ่มหนึ่งพี่น้องให้เจ้าเบิงดูนี่เนี่ยอีกหกเจ็ดนาทีกับสี่ทุ่มแล้ว โอ้ยโอ้ย เมื่อยเมื่อยบ่นี่สิไปหาอาบน้ำซะก่อนอาบน้ำดูก่อนว่าจะทำ จะทำเห็ดตัดขาเห็ดต่อไหมถ้าไม่ไหวก็คือจะนอนจ้ะอาบน้ำแล้วก็จะนอนเด้อ บ่ไหวเมื่อยแห้ง หืม
Bursdag.
เอาเครื่องเงินใจมากเลย
Vi har ikke to hundre sånn.
Du trenger ikke to hundre.
Nei, nei, men må ha en til hver da, vet du. Skal ha hundre kroner hver, skal ikke det?
อืม
Nei, jeg har ikke.
Mela.
ไม่มีมีแต่แบงค์สองร้อยแบงค์ร้อยไม่มี
Men jeg kan gå og veksle med deg.